Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ยังคงอยู่กับรายการ Weekend Entrepreneur นะนะครับ ซึ่งเป็นรายการผู้ประกอบการวันหยุดที่ผมจัดทุกวันเสาร์นะครับ ก็ได้รับ feedback ดีๆ มาจากคนฟังหลายๆท่านนะครับ ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ว่าไม่มีคนฟังก็คงไม่ได้มีรายการนี้นะฮะ วันนี้ยังคงต่อกับหนังสือที่ชื่อว่า Self-Made Success ของคุณชอนพาเทลนะ สิ่งที่จะมาฝากวันนี้เนี่ยจะเป็นกลยุทธ์การตลาดที่เขาใช้และประสบความสำเร็จ บทนี้ทั้งบทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ผู้ประกอบการวันหยุดได้ดีนะครับ และหลายๆเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ถึงแม้จะจะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้ตรงกับสไตล์ผมนะ แต่เดี๋ยวผมก็จะบอกคำแนะนำที่ผมคิดว่า สำหรับผมมัน work นะครับ ก็ก็ก็ยังอยู่ในธีมนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกับเขาเป๊ะนะ เริ่มต้นเลยนะครับ เขาใช้ชื่อว่า Marketing Success Strategy ก็คือกลยุทธ์เกี่ยวกับการตลาดนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย Sell Secret นะ Sell Secret ก็คือการขายความลับ คือเวลาเราหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ เขาแนะนำผู้ประกอบการเลยล่ะนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือไม่วันหยุดก็ตามนะ ผมว่าคนเนี่ยต้องการสิ่งที่เขาไม่รู้อะ คำว่า secret คือความลับเนี่ยความหมายก็คือว่า คือถ้าเกิดคุณอยากให้คนสนใจในสินค้าหรือบริการคุณเนี่ย คุณควรจะเลือกอันที่มันไม่ใช่ common knowledge คำว่า common knowledge ก็คือมันไม่ใช่เป็นความรู้ทั่วๆไปที่คนทราบอยู่แล้วนะครับ สังเกตแบบนี้ครับ ในคลิป YouTube ที่ดังๆเนี่ยที่คนแชร์กันเป็นล้านเลยเนี่ย มันจะเป็นคลิปที่เขาสอนอะไรที่ คนทั่วไปไม่ยังยังไม่ทราบอะ ผมจำได้นะครับ มีท่านหนึ่งเนี่ยเคยโชว์ให้ผมดูนะ คือวิธีซ่อมซิปแบบด่วนๆ เวลาซิปแตก เอาเป็นว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่รู้ครับซิปแตกแล้วทำยังไงใช่ไหมเราก็จะอายเนาะแต่ว่าพอมันมีคลิปบอกว่าเฮ้ยซิปแตกมันซ่อมเองได้นะซ่อมง่ายๆเลยเนี่ยโหคนชอบใจ อันนี้มันคือ secret คือ secret มันคงไม่ใช่แบบว่าโอ้โหคุณรู้คนเดียวในประเทศหรอกมันก็คงมีคนรู้บ้างแหละแต่เรียกว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้อะ กลับมานะครับถ้าเราจะทำอะไรก็ตามที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดนะ Weekend Entrepreneur ลองนึกถึงประโยชน์ของคนคนคนจะได้รับสินค้าหรือได้รับบริการเรานะแล้วถ้ามันเป็น Secret ก็คือมันไม่ค่อยมีใครรู้เนี่ยยิ่งได้เยอะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริการ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีความคุ้นเคยกับการสอนนะครับ สอนก็เป็น Weekend Entrepreneur ได้เพราะเข้าข่ายเลยนะ ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะครับสำหรับคนมีความรู้แล้ว แต่เวลาเราจะเอาอะไรไปสอนเขาเนี่ยให้คิดถึงคนเรียนสักนิดหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เราสอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วหรือเปล่า นะหรือมันเป็นสิ่งที่เราใช้ เวลาเราต้องศึกษามาระดับหนึ่งอ่ะถึงจะรู้เคล็ดลับแบบนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราสอนถ่ายรูปธรรมดาว่ากล้องมันมีองค์ประกอบยังไงบ้างถ่ายอะไรบ้างเนี่ย ก็คงมีคนเรียนอ่ะแต่คนเรียนคงน้อยหน่อย เพราะว่าองค์ประกอบของกล้องทั่วๆไปเราก็คงไม่ได้ยากนักในการทำความเข้าใจนะมีเลนส์มีชัตเตอร์มีอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขาสอนวิธีการถ่ายรูปโดย ใช้กล้องธรรมดาเนี่ยแต่ถ่ายให้ออกมาสวย ผมเคยเคยเห็นนะครับ แม้กระทั่งคลิปหรือว่าจะเป็นคอร์สนะว่าใช้ iPhone ยังไงถ่ายรูปออกมาให้ได้แบบนี้ อย่างนี้คนอยากเรียนละ เพราะทุกคนรู้วิธีการใช้ iPhone ทุกคนถ่ายรูปผ่าน iPhone กันทั้งนั้น หรือ Android ก็ได้นะ แต่ทุกคนไม่ได้สามารถจะถ่ายรูปผ่าน iPhone หรือ Android ออกมาสวยได้อย่างกับแบบมืออาชีพแบบนั้น อย่างนี้คือคำว่า Sell Secret นะครับ คราวนี้ ถ้ามันเป็นสินค้าเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันก็ต้องมีอะไรที่มันแปลกใหม่ ที่คนอื่นไม่ทราบเหมือนกัน สำหรับผมผมต่อยอดเรื่องนี้นะครับว่าเวลาเรา sell secret เนี่ยเราอาจจะต้องอพูดถึงที่มาที่ไปของสินค้าเรานะครับ คือสมมุติว่าเราทำ อะไรดีครับทำปอเปี๊ยะขายนะ ถ้าเราบอกว่ามันคือปอเปี๊ยะธรรมดาเอานะรสชาติสำคัญ แต่เราก็คงทำรสชาติไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นมากนักนะ แต่เรามีเรื่องราวให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นปอเปี๊ยะของเรา มันมี moment อะไร มันเป็น storytelling เนี่ย ผมคิดว่าพวกนี้ก็ก็เข้าข่ายเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนซื้อไม่รู้อะนะว่ามันคืออะไร แล้วเขาก็พอเขารู้สิ่งนั้นมันก็เพิ่มความหมายของสินค้าของเรานะครับ อ่ะมากลยุทธ์อันที่ สอง ครับ give away free content แปลว่าให้คอนเทนต์ฟรีๆในมุมนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของคนที่เป็นบล็อกเกอร์ คนที่เป็น podcaster ด้วยนะ จริงๆ ได้ทุกมุมนะ free content คืออะไรครับ นึกภาพนี้ครับ สมมุตินะผมผมยกตัวอย่างเอาเอาตรงตัวก่อนอย่างเช่นคนที่อยากจะสอน เวลาคนจะสอนเนี่ย ถ้าอยู่ดีๆ เราบอกว่าเอาล่ะผมเก็บคนละ ห้าร้อย บาทนะ มาเรียนเรื่องนี้กับผมเนี่ยสมมติเรื่องเรื่องสอนถ่ายรูปเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่าง มาถึงประกาศเลย คำถามคือเขาก็เกิดความลังเลใจ เป็นเราลังลังเลใจไหมครับ ถ้าเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ ว่าไอ้คนนี้จะสอนเราได้ได้ดีหรือไม่ได้ดียังไงใช่ปะ วิธีการที่จะทำให้คนรู้จักเราเนี่ย คือเราเริ่มให้คอนเทนต์ฟรีๆนะ ให้คอนเทนต์ฟรีๆเช่น เราอาจจะบอก trick ในการถ่ายรูปโดยใช้ iPhone โดยใช้ Android ที่จะทำให้มุมกล้องมันสวย คือเราไม่ได้บอกทั้งหมดนะ แต่เราบอกบางส่วน แต่ไอ้ free content เนี่ยมันจะโยงเข้าไปหาคอร์สเราได้ง่ายครับ เวลาเราบอกสิ่งนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคนเอาไปลองทำเฮ้ย สวยจริงว่ะ เฮ้ย ดีจริงว่ะ เขาเริ่มที่จะเชื่อถือเราแล้วคนติดตามเราเยอะขึ้นนะ แล้วมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าคุณอยากรู้ ความลับก็เหมือนข้อหนึ่งนะที่เหลือไหม ถ้าคุณอยากรู้เนี่ย คุณมาเรียนคอร์สนี้แล้วคุณจะถ่ายรูปได้แบบรูปนี้เลย อย่างนี้ผมอยากไปไหมอยากไปแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ได้หรอกเรื่องพวกนี้มันต้องจ่ายเงินมาถึงจะรู้ผมก็ไม่อยากจะจ่ายเพราะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าคุณน่ะตัวจริงหรือตัวปลอม นักเขียนหลายๆคนนะครับที่ผมอ่านหนังสือของเขาเนี่ยผมผมบอกความลับสำหรับนักเขียนให้ได้เลยนะเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เอาเป็นว่าผมเคยเขียนหนังสือนะครับ คือหลายคนบอกอาจารย์ถ้าเกิดไปเขียนในเพจแล้วเนี่ยคนไปอ่านในเพจแล้วเขาจะมาซื้อหนังสือเราเหรอผมบอกได้เลยนะครับว่าส่วนใหญ่อะที่เขาซื้ออะเพราะเขาอ่านมาแล้วในเพจทั้งนั้นนะ มีหลายคนเลยนะครับที่เอาเอางี้ผมผมขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันนะอย่างคุณแท้ประวิทย์หานุสาหะเนี่ย หลายๆหลายๆบทความผมก็เคยอ่านหนังสือของคุณโทษทีครับอ่านเพจของคุณรวิทย์มาก่อน แต่ออกหนังสือผมซื้อไหมซื้อเลย แล้วแล้วผมบอกให้ได้เลยนะครับบางคนบอกอ่ามันไม่ซ้ำเหรอบางเรื่องมันก็ซ้ำครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยคนที่อ่านเพจเราเนี่ยเขาไม่ได้โอ้โหเป็นแฟนคลับเราขนาดที่ว่าจะมาอ่านทุกวันเราก็เห็นผ่านผ่านหูผ่านตามาบ้างบางบางบางเรื่องก็เห็นบางเรื่องก็ไม่ไม่เห็น แต่สุดท้ายเนี่ยเขาอ่านนะครับ คนกลุ่มนี้แหละครับจะเป็นคนที่จะซื้อหนังสือเรากลุ่มแรกๆเลยครับ เนาะหนังสือเรามันอาจจะมีอะไรที่มันนอกเหนือจากเพจก็ก็ไม่ไม่เป็นไรแต่คุณไม่ต้องกลัวครับว่าเวลาปล่อยเอ่อ เนื้อหาหรือว่า บทความลงไปในเพจแล้วคนจะไม่ซื้อเพราะว่ามันไปซ้ำในเพจไม่จริงอย่างน้อยๆก็ตัวผมเองนะครับไม่จริง หรือไม่ต้องเป็นการเขียนก็ได้นะครับเอาอย่างผมยกตัวอย่างที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเลยพอดแคสต์ท่านกำลังฟังพอดแคสต์ผมเนี่ย free content นะ เพราะว่าท่านไม่จ่ายสักบาทนะ แต่หลายๆครั้งเนี่ยพอดแคสต์เนี่ยนำไปสู่รายได้ในทางอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้จ่ายเงินพอดแคสต์หรอกแต่ว่าถ้าผมออกหนังสือผมมาเล่าให้ท่านฟังบอกว่าเอ้ยผมออกหนังสือนะท่านก็อยากที่จะสนใจฟังหรืออ่านหนังสือผมก็ลองดูนะครับ free content เนี่ยเป็นจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้คนเป็นรู้จักเรามากขึ้นนะแล้วก็เห็นฝีมือเรามากขึ้นด้วยนะครับแล้วเวลาเขารู้จักเราเห็นฝีมือเราเนี่ยโอกาสที่เขาจะใช้บริการซื้อสินค้าของเราก็จะมีมากขึ้นนะครับ เทคนิคอันที่สามข้อนี้แหละครับที่ผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะเล่าให้ฟังก่อนเทคนิคเขาเขาบอกว่า be controversial be controversial คือทำอะไรที่มันแบบดูแบบ ขัดแย้งกับความรู้สึกของคนทั่วไป เอาเอาในหนังสือก่อนนะ หนังสือเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณทำเหมือนคนทั่วไปคุณจะไม่โดดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะคุณควรจะเลือกอะไรที่มันแบบ เป็น issue ที่แบบจะมีคนโต้แย้งกันว่าเฮ้ยทำงี้ได้ไงอะไรเงี้ยในหนังสือแนะนำแบบนั้นนะ พอมันมีแบบนี้คุณจะเด่นขึ้นมาเลยนะครับคุณจะเด่นขึ้นมาเลย คราวนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสไตล์ผมเองนะครับผมว่าผมอยากที่จะโดดเด่นจากความรู้ความสามารถมากกว่าที่จะ โดดเด่นจากการทำอะไรที่มัน controversial เอางี้เอาหนังสือก่อน เพราะว่ามันเป็นมันเป็นบทความที่คนเขียนเขาเขียนนะครับ ไม่ใช่บทความเป็นหนังสือที่คนเขียนชอนพาเทลเนี่ยเขาเขียนไว้นะ ผมผมอยากยกตัวอย่างว่าเวลาจะเปิดเพจเนี่ยคุณอยากเปิดเพจให้คนติดตามไหมล่ะ ถ้าคุณอยากได้คนติดตามเยอะๆเนี่ยคุณมาเปิดเพจบอกบอกว่าเออ เรามารีวิวว่าหนังสือเล่มไหนดีจังอะไรเงี้ยมันก็คงธรรมดาธรรมดา เพราะว่ามีคนทำสิ่งนี้เยอะแยะเลยรีวิวร้านอาหารที่อร่อยอร่อย ก็มีคนทำเยอะแยะนะรีวิวร้านกาแฟที่ อยากแนะนำก็มีคนทำเยอะแยะ แล้วคนก็ก็ติดตามแหละ แต่ก็ติดตามไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นเอาเอาตามหนังสือที่เขียนเนี่ย Be controversial เนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่า แทนที่จะไปรีวิวร้านอร่อยอร่อยไปไปด่าร้านที่ทำอาหารไม่อร่อยดีกว่าอ่ะอย่างนี้ controversial แน่นอนจริงปะผมไปกินร้านนี้แล้วร้านนี้เฮงซวยมากเลย อาหารมันไม่ดีไม่ดีเลยราคาก็แพงสุดๆเลย โอ้คนชอบดราม่า คนชอบติดตาม ก็ถ้าใครจะเลือกสายนั้นนะ <laughs> ผมผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่สำหรับผมผมไม่เลือกนะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ทางผม แต่ผมสามารถเอาข้อนี้มาปรับใช้กับ กับแนวทางการทำให้เราเป็นที่โดดเด่นได้ คือพยายามหาข้อแตกต่างดีกว่า แต่เป็นข้อแตกต่างทางบวกอะ เนาะ สมมุติว่าแทนจะไปรีวิวร้านอาหารทั่วๆไปเฉยๆเนี่ย เราอาจจะลองไปรีวิวร้านอาหารที่ อร่อยมากแต่คนไม่รู้จัก อย่างนี้อาจจะไม่ใช่ controversial นะ แต่ว่าคือมันไม่ได้ไปขัดแย้ง ไม่ได้ไปสร้างกระแสอะไรมากมาย แต่เพียงแต่ว่ามันมีความโดดเด่น ผมผมพลิกข้อนี้ อันนี้เป็นความ ความเห็นส่วนตัวผมนะ หรือว่าเป็นข้อแนะนำส่วนตัวผมนะ ผมพลิกข้อนี้ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้จะดีกว่า คือผมจะไม่ไปรีวิวร้านอาหารแบบ top สิบ ที่คนรู้จักกันอยู่แล้วอะ แต่ผมอาจจะไปรีวิวร้านอาหารที่แบบ มันอร่อยจริงๆอะมันอาจจะเป็นร้านอาหารในโรงอาหารของโรงเรียนแห่งหนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่มีใครรู้จักหรอกนะ แต่ว่ามันอร่อยจริงๆ หรือว่า รีวิวพอดแคสต์สมมุตินะ แต่ผมคงไม่รีวิวพอดแคสต์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะ Mission to the Moon The Standard พวกนี้คนรู้จักอยู่แล้ว ผมอาจจะบอกว่าพอดแคสต์ที่เจ๋งมากที่คนไม่ค่อยฟังอ่ะลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะตรงกับข้อนี้ได้บางส่วน คือมันไม่ได้ controversial หรอก แต่ว่ามันหาจุดเด่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรากำลังจะทำที่เรากำลังจะเขียน ก็เผื่อเป็นไอเดียนะครับ ใครอยากจะทำอะไรยังไงนะ หรือแม้กระทั่งเทคนิคอะไรบางอย่างที่คุณค้นพบด้วยตัวเอง ที่มันอาจจะไปตรงข้ามกับเทคนิคที่เขาแนะนำกันทั่วๆไป สมมุติว่าเทคนิคถ่ายรูปผมก็ไม่ได้เป็นเซียนถ่ายรูปนะ แต่เผอิญ นึกถึงได้เนี่ย คนก็อาจจะมีการแนะนำว่าเวลาถ่ายรูปให้สวยเนี่ยต้องถ่ายรูปองค์ประกอบต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว ถ้าเราไปรีวิวก็ก็ซ้ำแต่เราอาจจะค้นพบว่าวิธีการแบบนี้อาจจะไม่ work ในบางกรณีอ่า เราเขียนเลยบอกว่าวิธีนี้ไม่ work หรอกนะ ถ้าก็ก็ว่ากันไปใช่ปะหรือสมมุติ คุณเป็นคนพบว่าการอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยในบางกรณีมันไม่ work คนส่วนใหญ่จะบอกว่าเวลาคุณจะสอบคุณต้องอ่านหนังสือเตรียมตัวไว้ แต่บทความเรามัน controversial คือตรงข้ามกับความคิดของคนอื่น เช่น เอออ่านหนังสือเยอะอาจจะทำให้เกรดตก อยากอ่านไหม อย่างนี้บทความที่อยากอ่านนะว่าทำไมอ่านหนังสือเยอะมันเกรดตกวะ คือมันถ้ามันเป็นเคสนี้ไม่ควรอ่านแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่คือข้อที่ สามนะ มาถึงข้อที่ สี่ ครับ plan viral content plan viral content ก็คือการเขียนคอนเทนต์ที่ทำให้คนอยากแชร์ ให้ให้คนอยากส่งต่อ viral content เนี่ยจะจะเรียกว่าเกือบจะเป็น free marketing เลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปจ้างใคร คุณคุณทำ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุด แล้วคุณจะต้องเอาเงินไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะ รับรองเจ๊ง เพราะว่าไม่มีตังค์ครับอินฟลูเอนเซอร์ถ้าถ้าไม่ใช่เพื่อนเราจริง ๆ หรือคนที่เรารู้จักจริง ๆ เนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ได้รับรีวิวของทุกคนนะ เพราะว่าเขาเขารับคนหนึ่งคนหนึ่งก็บอกอ่าทำไมไม่รับผมด้วย เขาก็รีวิวไม่ได้นะ แล้วเขารีวิวทีเนี่ยก็เงินหลักแสนหลักหมื่นนะครับ หรือแม้กระทั่งหลักล้านก็อาจจะมีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็คือ จะทำไงให้ได้คอนเทนต์ให้มันให้มันกระจายไปได้มากที่สุด จริงๆ ในหนังสือมีเทคนิคหลากหลายนะครับ แต่ว่าผมสรุปสั้นๆ บางอันที่ผมเคยใช้ส่วนตัวแล้วมันก็ work นะครับคอนเทนต์ที่จะทำให้คนอยากแชร์ คือคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์กับคนอ่าน คือถ้าเราเป็นเล่าเรื่องพ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยเขาไม่รู้จะแชร์ไปทำไม แต่ถ้าเราเล่าเรื่องเคล็ดลับต่างๆนะครับ ที่ก็เหมือนอันข้อแรกอะ Sales Secret เนี่ยคอนเทนต์แบบนี้คนอยากแชร์ละนะอีกอันนึงนอกนอกจากมีมีประโยชน์ คนรู้ไม่เยอะใช่ไหมถ้าคนรู้เยอะเขาก็ไม่อยากจะแชร์แล้วเราเราเล่าวิธีการถ่ายรูป วิธีการทำอาหารให้อร่อย ซึ่งโหมีเป็นล้านวิธีที่เขารู้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจละ อีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คอนเทนต์เราเป็นที่ที่อยากให้คนแชร์ก็คือคอนเทนต์นั้นมันมีเอ่อ emotion น่ะมันมีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเยอะๆนะครับ เราเราเล่าเป็นเรื่องราวก็ได้ เราเล่าที่มันเป็น story อะไรบางอย่างที่มันกระตุกอารมณ์ เราเคยเห็นโฆษณาของแนวแนวของประกันไหมโฆษณาประกันเนี่ยคนชอบแชร์เยอะเลย เพราะว่ามันแบบกินใจดูโฆษณาแล้วร้องไห้ หรือไม่จำเป็นต้องร้องไห้นะ ดูแล้วขำกลิ้งตลกคนก็แชร์นะครับทำ viral content ให้ได้มากที่สุด แน่นอนอันนี้ต้องใช้ฝีมือนิดหน่อย ถ้าเราเราบอกผมไม่ได้จะเป็นบล็อกเกอร์นะ ผมจะถ่ายรูป ผมเขียนคอนเทนต์ไม่เป็น ก็อาจจะลองหาคนที่เก่งๆ ช่วยสักหน่อยนะครับ มันก็คงมีคอร์สแหละ หรือไม่ต้องเก่งมากนะ ขอคนที่เป็นเพื่อนที่แบบพอจะช่วยตรงนี้ได้นะครับ ให้เขาช่วยคอมเมนต์ช่วย draft ให้สักนิดหนึ่งก็จะช่วยได้นะ ข้อ ห้า ครับ อันนี้ผมชอบที่สุดเลย be succinct คือคือ marketing มันไม่ใช่เรื่องราวที่ต้องพยายามไปยัดเยียดอะไรให้คนอื่นนะ เพราะฉะนั้น succinct แปลว่าสั้นครับ พยายามสั้นตรงประเด็นให้มากที่สุด Facebook โพสต์คุณแบบอ่านที สิบ นาทียังไม่จบเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าคนอ่านไม่ครบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรที่สั้นๆ go to the point นะครับ ให้คนเข้าใจว่า benefit ที่เขาได้จาก message นี้คืออะไรนะครับ แล้วจบแล้ว offer เขาเรียกว่าอะไรนะครับ สิ่งที่คุณต้องการให้มันให้เขาทำคืออะไร เช่น คุณอยากจะให้เขาลงทะเบียน คุณต้องส่งลิงก์ไว้เลยนะครับว่าถ้าท่านสนใจลงทะเบียนไว้ที่นี่นะครับ จบนะคนก็จะลงทะเบียนเองนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเขียนมาห้าหน้า แล้วก็ไปตัดสินกันเอาเอง แล้วคนสนใจจะต้องมา inbox อีกทีนึง ผมว่ามันใช้เวลาแล้วก็เสียเวลานะครับนั้นก็อะไรที่สั้นตรงประเด็นจะช่วย สุดท้ายครับข้อที่ หก นะครับ give people a bigger cause นะคือพูดง่ายๆว่าคำว่า give people a bigger bigger cause ก็คือให้เขารู้ว่าเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดในการใช้สินค้าหรือบริการเราเนี่ยคืออะไร ถ้าท่านเคยได้ยินนะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่เขาพูดกันอยู่ทั่วไปนะครับ ว่าให้รู้คำว่า why อ่ะ why ที่แปลว่าทำไม คนเราจะซื้อเพราะว่าคำว่า why นะครับ ไม่ใช่ what กับ how เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเล่าเลยครับ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการเปลี่ยนโลก เราต้องการทำให้คนไทยมีความสุข เราต้องการเปลี่ยนจากคนที่ด้อยโอกาสทำให้มีโอกาส หรืออะไรก็ตามที่มัน beyond ว่าเราต้องการเงินนะเงินมันแค่เป็น means นะหา purpose ของธุรกิจเราให้เจอ ยิ่งผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยเรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่มี passion ท่านไม่มี purpose เลยเนี่ยผมคิดว่ายากนะครับในการทำในระยะยาว ก็วันนี้เอามาสั้นๆนะครับเป็น Marketing Success Strategy นะครับเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ตั้งแต่ข้อแรกนะ Sell Secret นะครับให้ขายความลับต่างๆ เทคนิคที่คนอื่นไม่ค่อยรู้นะครับ อันที่ สอง Give away free content นะครับเขียนคอนเทนต์ฟรีๆให้คนได้รับประโยชน์แล้วเขาเราก็จะเป็นที่รู้จัก อันที่ สาม be controversial คือทำอะไรที่มันไม่ได้ตามกระแสนะครับทำอะไรที่มันโดดเด่นแตกต่าง อันที่ สี่ คือ plan viral content นะครับทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาที่จะทำให้คนพูดต่อส่งต่อ อันที่ ห้า be succinct ก็คือให้สั้นตรงประเด็นนะครับ อย่ายืดเยื้อยืดยาวเยินเยอะนะครับ อันที่ หก give people a bigger cause ให้เขารู้ว่าทำไมเขาถึงถึงเราถึงทำสิ่งนี้ทำไมเขาต้องซื้อสิ่งนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยหลายคนก็คือโควิดก็น่ากลัวนะ ถึงแม้ว่าตัวเลขตอนนี้ก็จะลดลงนิดนึงแล้วล่ะ เป็นหลักพันไม่ใช่หลัก สองพัน แล้วก็ก็ดีใจว่ามันลดลง แต่ว่ามันก็มันก็แลกมาด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจ ผมก็ถือโอกาสนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของทางการแพทย์ที่จะไปช่วยเรื่องเรื่องโควิดได้ แต่ว่าพอจะมีความรู้ทางด้านการบริหารบ้าง ก็เลยจัดรายการ Weekend Entrepreneur สำหรับคนที่ตกงาน สำหรับคนที่รายได้หายไปนะครับใช้เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอื่นๆหรือแม้กระทั่งคนตกงานเนี่ยตอนนี้ก็มีทุกวันเป็นวันหยุดเนี่ยนะครับก็ลองลองเอาเทคนิคที่ท่านได้ฟังนะครับผมจัดมาเป็นปีแล้วล่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนตอนโควิดนี่แหละนะปีที่แล้วนะครับก็ ก็มาจัดรายการนี้นะครับแล้วก็คิดว่ามันก็เท่าที่ได้รับ feedback มาก็ได้รับ จะเรียกว่าอะไรครับเรื่องราวดีๆจากหลายๆคนที่บอกว่าได้ฟังรายการนี้แล้วก็เอาไปทำจริงแล้วก็ช่วยครอบครัวได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับซึ่งดีใจมากๆนะ สำหรับเรื่องโควิดก็ถึงแม้ตัวเลขลดลงแต่ว่าก็ คงต้องระวังนะครับ วันนี้ที่ผมอ่านก็มีข่าวน่าเศร้านะครับที่นักคอมชวนชื่นก็ท่านก็ได้ได้จากไปแล้วนะครับต้องบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับแล้วก็ ไม่ไม่อยากให้จริงๆไม่ใช่เฉพาะนักคอมครับทุกคนนะแต่เพียงแต่นักคอมเป็นเป็นที่รู้จักก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะ เอ่อเล่าถึงนักคอมนิดนึงนะผมเป็นคนที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ชอบนักคอมมากนะเพราะว่าผมว่าในบรรดาตลกอ่ะผมชอบคนนี้ที่สุดอ่ะนะเดี๋ยวนี้หนังไทยนะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาจะดูเนี่ยผมจะถามคำถามแรกว่านักคอมเล่นเปล่าผมชอบดูหนังตลกมากกว่าหนังหนังไทยนะชอบดูหนังตลกมากกว่าหนังผีหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หนังตลกถ้านักคอมเล่นตลกทุกเรื่องอ่ะนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยสำหรับทุกท่านที่ ตอนนี้ ต้องพยายามล็อกดาวน์ก็ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคลาย มาตรการลงนะครับหน้ากากใส่แน่นๆเลยนะครับล้างมือนะครับ social distance ให้มากที่สุดไม่จำเป็นอย่าเดินทางนะครับตัวเลขมันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะสบายใจขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้ว แล้วอีกไม่นานครับบางคนบอกมันก็จะไม่ไหวแล้วก็เข้าใจนะครับแต่อีกไม่นานเนี่ยพอวัคซีนมันมา เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าการติดเชื้อความกังวลใจหรือแม้กระทั่งติดมันก็อาจจะ ไม่ได้หนักแบบนี้นะครับแต่ก็ใครที่ฉีดวัคซีนไป ไม่ได้แปลว่าท่านจะไม่ต้องทำอะไรนะเพราะว่าท่านยังติดได้นะครับ ท่านยังแพร่เชื้อได้ด้วยนะครับเพราะนั้นถึงแม้ว่าตัวท่านอาจจะไม่ได้ติดเราไม่ได้เป็นหนักแต่ว่าท่านอาจจะไปแพร่เชื้อให้คนที่ยังไม่ฉีดก็ได้นะครับนั้นก็อย่าเพิ่งแบบโอ๊ยฉันฉีดแล้วฉันไม่กลัวแล้วฉันฉันฉันทำอะไรก็ได้แล้วนะครับก็ก็ต้องเผื่อเพื่อนๆด้วยเผื่อหลายๆคนด้วยนะ โอเคนะครับก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วเรา พบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.